สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาวดี ทุมมาไว รหัส ห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองเก้าสี่เจ็ด เป็นนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำสื่อการเรียนรู้ โดยใช้โปรแกรม WordWall นะคะ มาช่วยในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ก็สื่อการเรียนรู้นี้นะคะ ก็ชื่อวงกตปริซึมหรรษานะคะ โดยวิธีการเล่นนะคะก็ง่ายๆมากเลยนะคะ โดยการวิ่งไปยังโซนคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็โดยการหลีกเลี่ยงศัตรูนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะผ่านด่านแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ไปดูตัวอย่างวิธีการเล่นกันเลยนะคะ เมื่อเริ่มเกมแล้วนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้อนี้นะคะ ก็คือข้อใดคือชื่อภาษาอังกฤษของคำว่า prism นะคะ เราก็เดินไปยังโซนคำตอบอ่ะชื่อภาษาอังกฤษของ prism กันเลยนะคะ เดินไปเนี่ยเราก็ต้องหลบศัตรูด้วยนะคะ พอเราเดินมายังตรงโซนคำตอบแล้วนะคะ เมื่อเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็จะแสดงอย่างนี้นะคะ เมื่ออ่ะเมื่อถูกต้องแล้วเนาะเราก็จะมาอีกด่านถัดไปนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมีคำถามมาให้เหมือนเดิมนะคะ โดยข้อนี้ก็คือการหาปริมาตรของปริซึมลูกบาศก์เนาะ ข้อใดคือการหาปริมาตรของปริซึมลูกบาศก์ เราก็เดินมาเลยนะคะ แล้วก็เลือกข้อที่ถูกต้องนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะแสดงอย่างนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูคำตอบที่ผิดกันบ้างเนาะว่าจะเป็นยังไง เราก็เดินมายังโซนคำตอบที่ผิดนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนาะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเมื่ออ่ะตอบไม่ถูกเราก็ต้องเล่นด่านซ้ำนะคะอ่าเมื่อเรามาเจอศัตรูเนาะเราก็จะตายเนาะในด่านนี้นะคะก็จะกำหนดชีวิตให้แค่อ่าสามชีวิตเท่านั้นนะคะเมื่อตายแล้วเนาะเราก็จะอ่ะมีผลมาให้นะคะ ก็คือมีคะแนนแล้วก็เวลาที่ใช้ไปนะคะ แล้วก็มีลำดับผู้เล่นมาให้เนาะแล้วก็มีการแสดงคำตอบแล้วก็หรือว่าอยากเริ่มเกมใหม่ก็กดเริ่มเกมใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับการแนะนำสื่อการเรียนรู้นี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ